บุกสำนักลัทธิประหลาดผงะนอนกับ 11 ศพ อ้างรอขึ้นสวรรค์ กลิ่นหอมเหมือนมะลิ ผู้ว่าชัยภูมินะครับ พร้อมด้วยหมอปลา บุกสำนักลัทธิประหลาดนะครับ ผมที่ดอนสาร พบชายสูงอายุนะครับ ชื่อโจเซฟ อ้างตัวเป็นพระบิดาทุกศาสนาครับ ให้ลูกศิษย์เนี่ยกินอุจจาระนะครับ เสมหะขี้ไคลนะครับ แล้วก็ปัสสาวะ เชื่อว่ารักษาโรคได้ครับพบว่าใช้พื้นที่สาธารณะเนี่ยปลูกเป็นเพิงพักคล้ายหมู่บ้านครับผงะพบชาวบ้านนอนกับศพ 11 รายครับ อ้างว่ารอขึ้นสวรรค์ครับ ขณะที่ลูกศิษย์นะครับลุกฮือขวางตำรวจ ไม่ให้คุมตัวชายสูงอายุออกจากสำนักครับ ท่ามกลางเสียงตะโกนต่อต้าน ผู้ว่าลุยเอาผิดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาบุกรุกที่สาธารณะ พร้อมเร่งตรวจพิสูจน์ศพผู้เสียชีวิต วันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ด้วยทีมงานของหมอปลา พี่น้ำฟ้า ทนายไพศาล พร้อมผู้สื่อข่าวนะครับ พร้อมพาผู้เสียหายไปตามหาคุณแม่วัย 80 ปี ซึ่งคุณแม่ไม่ยอมกลับบ้านมานานนับปีครับ เพราะเชื่อว่าตัวผู้ชายผมยาวคนนี้ที่อ้างว่าเป็นพระเมตยะเนี่ยเป็นพระบิดาสูงสุดแห่งจักรวาล สูงกว่าทุกศาสนา และเป็นผู้สร้างโลก ซึ่งเป็นลัทธิประหลาดที่ว่านี้คือให้กินอุจจาระปัสสาวะขี้ไคลเสมหะ สิ่งปฏิกูลทั้งหลายในร่างกายของชายที่อ้างว่าเป็นพระบิดานะครับ พอไปถึงที่ตั้งของสำนักลัทธิประหลาดนี้นะครับ อยู่ในที่สาธารณะหมู่บ้านกุดแคน หมู่ 2 ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิครับ ได้พบกับสำนักประหลาดครับ ที่เปิดรักษาโรคทุกชนิด โดยการรักษาด้วยการให้ผู้ป่วยเนี่ยดื่มกินปัสสาวะ อุจจาระ กินเสมหะและขี้ไคลนะฮะ รวมถึงยาที่ดองไว้นับร้อยโอ่งมังกรเลยนะครับ ให้กินเป็นยารักษาโรคต่างๆ ให้กับคนไข้ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศครับ เข้ามาทำการรักษาอยู่ในสำนักดังกล่าว ขณะที่หมอปลานะครับกำลังพูดคุยอยู่ปรากฏว่ามีหญิงที่เป็นเจ้าหน้าที่สำนักนะครับ มาดึงแขนเอาไปกอดไว้ จนมีปากเสียงกันอยู่พักหนึ่งครับ ต่อมาทราบว่าเจ้าสำนักเนี่ยชื่อว่านายนาทีหรือนายโจเซฟ ไม่ทราบอายุและนามสกุล ซึ่งนายโจเซฟอ้างว่าสามารถรักษาได้ทุกโรคแม้กระทั่งโรคโควิดด้วย แต่การรักษานี้ต้องกินสิ่งปฏิกูลของนายโจเซฟเท่านั้น โดยสิ่งปฏิกูลที่ว่านี้นะครับแบ่งออกเป็น 2 อย่างคือ 1. ถ้ากินเหงื่อใครปัสสาวะอุจจาระน้ำลายเสมหะ ก้นบุหรี่ของนายโจเซฟจะสามารถรักษาโรคได้ ส่วนถ้าเอาดินโคลนมาผสมกับอุจจาระและปัสสาวะของนายโจเซฟ และเอาน้ำพอกตัวเนี่ยจะรักษาผู้อาการปวดเมื่อยได้แบบไม่ต้องไปหาหมอ ซึ่งคนที่อยู่ในสำนักต่างเรียกของเหล่านี้ว่าพระโอสถครับ ขณะที่หมอปลากับทีมข่าวลงพื้นที่อยู่นั้นนะครับ เจอแบบเต็มตาอย่างเรียกได้ว่าหนักสุดอ้วกแทบพุ่งเลยแหละครับ เมื่อมีลูกศิษย์มาสักการะหลุมปัสสาวะและอุจจาระของนายโจเซฟ พร้อมกับเอาหน้ามุดเข้าไปในหลุมครับ แล้วดื่มกินของเหล่านั้นเข้าไป แค่นั้นยังไม่พอนะครับเอาช้อนไปตักอุจจาระขึ้นมาพร้อมกับเอาไปถูตามตัวและใบหน้าครับเพราะเชื่อว่าทำแบบนี้จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขณะที่ผู้เสียหายก็มาร้องกับหมอปลาครับบอกกับทีมงานว่าทุกคนที่มาอยู่ในสำนักนี้ถูกล้างสมองกันหมดแล้วจากนายโจเซฟเพราะเขาไม่ให้คนที่มาอยู่ในสำนักนี้กลับบ้านตนเองจึงเป็นห่วงแม่ตนมากเพราะอายุมากแล้วขณะที่ตรวจสอบในสำนักต้องตกใจอีกรอบครับเพราะว่าในสำนักเนี่ยพบศพอีก11ศพครับต่อมาทราบว่าเป็นศพของลูกศิษย์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมแล้วเสียชีวิตลงแต่ที่ไม่นำตัวไปเผาเพราะเป็นคำสั่งของนายโจเซฟเพราะถ้าเขามาแล้วถือว่าเป็นการถวายตัวให้กับนายโจเซฟแล้วถึงแม้ตายก็เอากลับไปไม่ได้ครับขณะที่สอดคล้องกับนางสาวเจนจีรานะครับที่มาร้องเรียนกับหมอปลาว่าแม่ตนเองเนี่ยสั่งเสียด้วยว่าถ้าแม่ตายไม่ต้องเอาศพแม่ไปนะเพราะถวายตัวไปแล้วต่อมาทีมงานนะครับได้ไปสอบถามยังคุณแม่ของนางสาวเจนจีราอายุ 80 ปีครับคุณยายตอบว่าพอใจที่จะอยู่กับพระบิดาเพราะหมดห่วงแล้วอยู่ที่นี่มันอบอุ่นและไม่อยากไปจากที่นี่ด้วยเมื่อตรวจสอบสถานที่เก็บศพที่บรรจุในโลงศพอยู่นะครับลักษณะของโลงศพคือเจาะรูครับเพื่อระบายน้ำเหลืองออกมาด้วยพอทีมงานเดินเข้าไปเนี่ยแทบจะเข้าไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีกลิ่นแรงมากครับ ขณะที่นายมานะนะครับผู้ที่ดูแลสถานที่เก็บศพบอกว่าในพื้นที่ตรงนี้มี 11 ศพทุกศพทางญาติของผู้ตายยินยอมครับมีใบมรณะบัตรถูกต้องตามกฎหมายด้วยขณะที่นายมานะนะครับบอกว่าการบรรจุศพเนี่ยก็มีทีมแพทย์มาทำให้ใส่ถุงบรรจุศพเป็นซิปล็อกครับแต่ไม่ได้ฉีดสารฟอร์มาลีนซึ่งนายมานะบอกว่าไม่มีกลิ่นเหม็นซ้ำบางวันเนี่ยมีกลิ่นดอกมะลิด้วยส่วนที่มีน้ำเหลืองไหลมานั้นก็จะเอาไปทำยารักษาโรคเอาไว้ทาใบหน้าเพื่อเป็นยารักษา ต่อมานายไกรสรกองฉลาด นะครับผู้ว่าชัยภูมิเปิดเผยว่าตนเพิ่งเข้าไปรับตำแหน่งผู้ว่าชัยภูมิได้เพียง7 เดือนยอมรับว่ายังมีอีกหลายจุดในพื้นที่ที่ยังไม่รู้ต้องขอบคุณสำหรับการแจ้งของหมอปลาซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไล่เรียงไปว่ามีการปล่อยปละละเลยหรือไม่อย่างไรและพร้อมดำเนินการให้ถูกต้อง ทั้งเรื่องของลัทธิที่มอมเมาล้างสมองประชาชนล่าสุดนะครับได้ประสานกำลังอส.จากทั้งจังหวัดเพื่อลงพื้นที่อำเภอคอนสารครับช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลสถานการณ์ให้เกิดความสงบเรียบร้อยครับทั้งนี้เชื่อว่าจะทำความเข้าใจกับบรรดาสาวกได้และไม่เกิดเหตุรุนแรงลุกลามบานปลายอย่างแน่นอน ขณะที่ได้ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีก 11 ศพนะครับที่พบในสำนักดังกล่าวดูว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับเพราะถึงจะอ้างว่าเป็นศพญาติตัวเองก็ไม่สามารถนำไปไว้ที่ไหนก็ได้รวมทั้งเรื่องของพรบสาธารณสุขการรักษาพยาบาลที่ไม่มีใบประกอบโรคศิลปะการชุมนุมในลักษณะเสี่ยงโรคระบาดโควิดขณะที่ฝ่ายปกครองจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกที่สาธารณะอันเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของนายอำเภออยู่แล้วเพราะพบว่าพื้นที่มีการปรับปรุงก่อสร้างอาคารทั้งเพื่อพักอาศัยเลี้ยงสัตว์ซึ่งจะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับได้เชิญตัวนายโจเซฟ ชายที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดาไปสอบปากคำที่สภ.คอนสาร แต่บรรยากาศกลับชุลมุนมากครับ เพราะตำรวจเนี่ยต้องฝ่าวงล้อมของบรรดาลูกศิษย์เข้าไปอย่างทุลักทุเล มีการขัดขวางบางคนก็กรีดร้องไห้จนเสียสติ บางคนถึงกับไปดึงตำรวจ บางคนก็ถึงขั้นกระโดดขึ้นไปบนรถตำรวจเลยครับ บางกลุ่มก็ตามไปรอที่สภ.คอนสาร แต่ทางตำรวจนะครับไม่ให้ลูกศิษย์ขึ้นไปข้างบน เพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย ขณะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะได้สั่งการให้กรมการปกครอง ปิดล้อมบริเวณที่ตั้งของสำนักนี้นะครับเพื่อตรวจสอบ ขณะที่คุณยายวัย 80 ปีที่นางสาวเจนจิรามาร้องเรียนนั้น ยอมกลับบ้านกับลูกครับ แล้วได้นำตัวกลับไปที่จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับ